จากคลิปที่แล้วที่แชร์เรื่องการเป็น highly sensitive person ของลูกเรานะคะ วันนี้คิดได้อีกข้อหนึ่งซึ่งเป็นแบบข้อใหญ่เลย แล้วก็คิดว่าน่าจะทำให้แม่ๆสังเกตลูกได้ตั้งแต่ลูกยังเล็กเบบีเลยอะ นั่นก็คือการร้องงอแงเมื่อไปเจอคุณหมอนะคะ แบบร้องแบบโรงพยาบาลแตกอะ <laughs> ร้องเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอะ ตั้งแต่จำความได้ตั้งแต่ลูกเป็นเบบีแบบหลักเดือนเลยนะ ฉีดวัคซีนหรืออะไรก็แล้วแต่คือหมอยังไม่ทันทำอะไรเลยอะร้องก่อนแล้วนะคะ แล้วยิ่งเข็มจิ้มลงไปนี่คือแบบกรีดแน่นอน ไม่มีเหมือนในคลิปที่แบบหมอหลอกอีอะอีอะจิ้มแล้วแบบไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยไม่มีนะคะ เขาสัมผัสได้เร็วได้ไวแน่นอนคือเข็มจิ้มปุ๊บคือกูกรีดก่อนละ แล้วนี่ก็คือเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลนะคะ ไปนอนโรงพยาบาลมาสองวัน เจาะน้ำเกลือ อะไรแค่สกอตเทปอะพลาสเตอร์ปิดแผลอะพลาสเตอร์ปิดแผลดึงยังแบบยังร้องอะก็คือ sensitive เบอร์นั้น ก็ไม่รู้ได้จากใครมา น่าจะโบยพ่อไว้ก่อน เพราะว่าตัวแม่เองนั้นสามารถทนความเจ็บได้ดีประมาณหนึ่ง เวลาแบบไปยิงหน้าอะไรแบบเนี้ย ไปทำฟันไปคลอดลูกคือไม่มีร้องสักแอะ คือแบบนิ่ง ส่วนตัวฉันรู้สึกว่าการไม่ร้องอ่ะ มันจะไม่เจ็บกว่านะ ก็คือแบบฮึบไปเลยแบบจะกำมือจะอะไรก็แล้วแต่อ่ะ ฮึบไปเลยแล้วมันก็จะผ่านไป ฉันก็พยายามสอนลูก แต่ก็ไม่รู้จะสอนยังไง เพราะว่าเขาอาจจะเจ็บ แต่เราไม่เจ็บไง คือเราอาจจะเราอาจจะไม่เซนซิทีฟ เราอาจจะหนังด้าน <laughs> เราอาจจะไม่เจ็บเท่าเขาอะตอนนี้ก็เลยพยายามจะเข้าใจเขาอยู่นะคะ ว่าโอเค พยายามคิดว่าใจเย็นๆ เขาเจ็บไง เราไม่เจ็บ เราไม่เจ็บ เขาเจ็บ เราต้องเข้าใจเขานะคะอะใครที่ลูกร้องเยอะๆนะคะ ลองดูว่ามีเรื่องอื่นๆ ลองกลับไปดูคลิปที่แล้วนะคะ ว่าเรื่องอื่นๆอ่ะเข้าข่ายด้วยไหม เผื่อว่าจะเป็นไทป์เดียวกันค่ะ